ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงเบรกที่สองนะครับ
ค่ะ
นะครับก็จะเราจะมาพูดถึงงานเททองหล่อพระเก่งมณฑลปักใต้
ค่ะ
นะครับรุ่นนี้ไม่มีการให้เช่าบูชา
ค่ะ
นะครับเพราะอาจารย์ชัยรัตน์นะฮะท่านจัดสร้างแล้วก็ท่านผู้ว่านะจัดสร้างถวายท่านเจ้าคุณธงชัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะหรือว่าพระพรหมมังคลาจารย์ที่อยู่ด้านหลังนะฮะรูปด้านหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วัดไตรมิตรนะครับ นะครับก็เป็นการพิธีแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกก็คือเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นแพ้ไม่เป็น
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีปิดตาแพ้ไม่เป็นนะฮะทีนี้รูปแบบเดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชม
ค่ะ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบความคืบหน้าค่ะ
ครับผมนะฮะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามารับชมวันตอนเททองมีท่านประธานก็ประธานเททองก็ มี ผู้ว่าราชการนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็มีท่านพลตำรวจตรีหม่อมหลวงพันศักดิ์เกษมสันต์ค่ะ
ขับหม่อมหลวง ครับผมมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ
มราชาเปเกรัญเยนะปิเปริโตจุนตาเตเรนะตังเยวะปนาเปตวานาสาตนังสัมโพธิตวาจาปาตาธัมมะพุทธาสิทานาโสเอเตนะสัญญวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะเยนะเตชาปาทาเตนะนัมปิมา อุตปาทิวิชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตัง โขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเยนันติเมภิกขเวโอเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกข ยตัสนังกาเลนะธัมมสาคาชาเยตัม มังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิเกตังยาสนกัมปเตโสกัง วิรจัก เตมังเอตัมมังคลมุตตมัง ตาติสานิกตวานาสัพพะตมปราชิตาสัพพะทโสเต ตังนะโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิโพเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาจักาสักยธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปริวานายิสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสมุทเวจติตัมเปตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกลาทัตสตังปัสสตาจัตตาริตานิโยคาเจนะสุวัติโหตุ โลปโยตามนัสสาทานเทนะเนกามิโนโคตมัสสาสนาปิเตปาติปาตาอมตังวิกายหลันตาโมตานิโมเตโพจมานาอิตังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุกีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังเวลาตเยตายติเกภวสมิเตเกนะมิจาวิรุตติยันทานิปันติติกายตายัมปฏิโมหิตังเปสังสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเตวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนถอยไปเข้าแถวก่อนนะแจกหัวหน้าส่วนก่อนแป๊บเดียว ได้ทุกคนครับถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนครับถอยหลังก่อนนะ ถอยหลังก่อนเข้าแถว
จ้อง
ถ้า
พอได้
รุมอย่างนี้จะไม่แจกนะครับเข้าแถวตอนเลยครับแถวตอน เข้าแถวตอนเลยครับ เข้าแถวก่อนเข้าแถวตอนนะเข้าแถวตอน เข้าแถวตอนหางแถวไปทางโน้นครับหางแถวไปทางโน้นเลยหางแถวไปโน้น
ได้ไว้กันในวันนี้จะต้อง
หางแถวไปทางโน้นครับแถวเดียวแถวเดียว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ท่านปจสได้เลยนะ เอาได้แล้ว
ให้พอตรงเรื่องละอารามห้ามติมจะต้องเทวดา
รับได้ยังครับ
รักที่ติดมา ยับทิพเนวเอ้
ยืนเลยครับยืนเลย
ว่า
ยืนเลยครับ ทุกคนยืนเลยยกมืออย่างเดียวครับ
เทวดา
ยืนเลยครับ คนละรอบเดียวนะครับทุกคน เจ้าหน้าที่ปิดท้ายแถวก่อน ปิดท้ายแถวก่อน นะครับปิดท้ายแถวก่อน นะครับ ท้ายแถวสักคน นะครับปิดท้ายแถวก่อนสักคน มิเช่นนั้นแล้วจะมีการเวียน เดินมานะครับ ตอนนี้เราจุดประทัดจุดพลุฉลองนะครับพิธีกรรมในวันนี้เสร็จสิ้นอย่าง เรียบร้อยทุกประการนะครับ ปลอดโปร่งจากอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี แคล้วคลาด ทุกท่านที่ได้วัตถุมงคล เออพันดอกไม้เออพันต้นไม้พันต้นไม้มงคลของเทศบาลจอดอยู่ตรงโน้นนะอยู่ท้ายกระบะไปรับด้วยนะมีไม้มงคล
ครับท่านผู้ว่าพินิจบุญเลิศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แจกด้วยมือท่านเองเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากแจกตั้งแต่ห้าโมงเย็นกว่าๆนะเกือบหกโมงยันทุ่มกว่าๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกแจกให้หมดไม่เป็นไรขนาดคนอื่นเขาบอกแต่เปลี่ยนเปลี่ยนไหมท่านกลัวท่านจะเมื่อยไงท่านบอกไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
มีเท่าไหร่แจกให้หมด
ค่ะ
โอ้โหแล้วคนก็เยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆนะฮะถือว่ารุ่นนี้ฮือฮามากนะครับจังหวัดเมืองกระบี่นี่พอได้รับเหรียญเข้าไปทุกคนก็
ค่ะ
พอเห็นเหรียญบอกก็สวยทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะเหรียญเหรียญสวยจริงๆนะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญย้อนยุคนะคะ
ครับผม
ของเหรียญสแตมป์ซึ่งโด่งดังในเขาเรียกว่าของปี
ครับผม
สามสิบค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าครบรอบของหลักเมืองกระบี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีค่ะ
ครับผม นะฮะ นะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับส่วนอันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีราหูสิบสองตนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพญาชิงชัยนะครับแล้วก็ยันอักขระนะครับ แล้วก็จะมีเขียนใต้ด้านล่างว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีเมืองกระบี่
ค่ะ
นะครับ เหรียญหลักเมืองกระบี่นะครับหรือองค์พ่อจตุคามรามเทพเหรียญสแตมป์นะฮะ รีบสั่งจองเช่าบูชากันได้เลยนะครับเพราะว่าเหรียญทองแดงอ่ะจะสร้างแค่
ค่ะ
สองพัน เหรียญเท่านั้นคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะ
นะครับ
ค่ะก็ท่านไหนที่สนใจนะคะเนื้อทองแดงสองร้อยบาทนะคะส่วนเนื้อทองฝาบาทบูชาสองร้อยบาทเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อนวโลหะบูชาห้าร้อยบาท
ครับผม ครับผม
ค่ะส่วนเนื้อเงินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะแล้วก็ที่พิเศษคือเงินลงยาเงินลงยาเนี่ยเขาจะเป็นเซตทั้งหมดสามเหรียญนะคะมีสามสีท่านที่จองเงินลงยาเนี่ยจะได้รับเหรียญทองแดงที่เป็นแจกในน้ำฤกษ์ไปด้วยอีกห้าเหรียญนะคะบูชาชุดละ
ครับ เหรียญนำเลิก ครับ
หกพัน บาทก็คือว่าได้เนื้อเงินทั้งหมดเนี่ยสามเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยา
ครับผม ครับผม
ไม่มีให้เช่าบูชาแยกองค์นะคะ
ครับผม
ส่วนเนื้อทองคำเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่ามาแรงมากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญนะคะบูชาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ครับนะฮะตอนนี้ไปแปดสิบเหรียญแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อวานยังเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะฮะนี่แปดสิบแล้วนะครับก็คือขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอ่าส่วนมากทางกระบี่เนี่ยถ้าผมว่ากระบี่นะต้องมีประมาณสักร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเหรียญ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าแล้วตรงกับครบรอบปีบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมดูทองคำจะสร้างเยอะนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตรงกับครบรอบปีณศาลหลักเมืองนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปี
ครับผม ครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญ
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดเจ็ด
นะครับ
หกแปดหก สี่เก้าเก้าเก้าค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากไว้เลยสำหรับเหรียญชนะ
แพ้ไม่เป็น
แพ้ไม่เป็นชนะตลอดนะครับนะฮะแพ้ไม่เป็นนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกอีกวาระหนึ่งวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเดือนหน้านี้นะครับ
ค่ะ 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 มิถุนาค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเข้าพิธีวาระพิเศษที่หลวงพ่อคูณวรปัญโย
ใช่ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดนี้ที่จะถึงนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับยังไงฝากคุณผู้ชมนะฮะเรียนเชิญถ้าวันงานมีโอกาสไปรับเหรียญนำฤกษ์ก่อน
ใช่ค่ะไปรับแจกจากหลวงพ่อคูณ
นะครับ เพราะเหรียญนำฤกษ์นี่คนละบล็อกกับเหรียญในฤกษ์นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับคนละบล็อกกันเลยแต่รูปแบบเหรียญเหมือนกันหมดทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะแต่เพียงว่ารูปแบบเหรียญนะฮะนำฤกษ์เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเหรียญเขาจะออกอูมๆจะเป็นคล้ายๆหลังเต่า
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับจะเป็นคล้ายๆหลังเต่านะฮะจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยถ้ามาเทียบกับเหรียญในฤกษ์เนี่ยจะคนละแบบกัน
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเหรียญนำฤกษ์เนี่ยจัดสร้างทั้งหมด สี่พัน เหรียญไม่มีให้บูชา
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะตอนนั้นแจกไปที่ กระบี่ก็ประมาณพันกว่า สองพัน แล้ว
ค่ะ
นะฮะไปแจกวันหลวงพ่อคูณก็น่าจะเป็นพันกว่า
ค่ะก็น่าจะหมด
นะครับเหลือน่าจะหมดแน่นอนนะครับนะฮะสำหรับเหรียญนี่หายาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าคุณผู้ชมจะนั่นก็เช่าเนื้อเงิน
ค่ะ
ลงยา
ค่ะ
นะฮะเป็นเซตละเป็นเซตแล้วรับไปห้าเหรียญ
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ